หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 103 สลามอะลัยกุมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นริสภูวิวนะครับ นี่นะครับ รีสอร์ทนริสภูวิวนะครับ เราดูกันนะครับ นริสภูวิวนะครับ เราไปเลยนะครับ ไปดูกันนะครับ นี่นะครับ สระว่ายน้ำที่สตูลนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณนะครับ โอเคครับ เราก็จะเข้าไปนะครับ ในนริสภูวิวนะครับ ไปที่จุดบริการ information ก่อนนะครับ โอเคครับ ติดต่อของเมื่อกี้ที่ตกหล่น เท่าไหร่เมื่อกี้ 180 โอเค นี่เราก็ได้กำไลมือแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าที่นริสภูวิวนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณนะครับ เนี่ย ส่วนมากก็จะมีห้องพักนะครับ ในตัวตรงนี้นะครับ เป็นนริสภูวิวนะครับ โอเคครับ เป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นห้องละหมาดนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนะครับ ห้องโรงแรมนะครับ รีสอร์ทตรงนี้นะครับ รีสอร์ทตรงนี้น่าสะอาดมากเลยนะครับทุกคน เราดูบรรยากาศสำนักงานรีสอร์ทตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะไปดูนะครับว่ารีสอร์ทนี้มีอะไรนะครับ นี่ครับ เด็กๆ กำลังเล่นอยู่นะครับ มีของเล่นไหมนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ สามารถที่จะถ่ายรูปได้นะครับ ตรงนี้ เราไปดูวนไปดูก่อนนะครับ ว่านาริสพูวิวมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีสนามเด็กเล่นของเด็กนะครับ นี่ครับสนามเด็กเล่น โอ้ย ตรงนี้ก็จะถึงแล้วนะครับ นาริสพูวิวนะครับ นี่นะครับ เกาะไข่สตูล นาริสพูวิว มีอะไรต้องห้ามบ้างนะครับ มีห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้ามานะครับ แล้วก็สระเปิด 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ นี่น้องๆ ก็กำลังเล่นอยู่นะครับ ในส่วนตรงนู้นก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ ผู้ปกครองที่พาลูกมานะครับ สามารถดื่มคาเฟ่นะครับ จับมือเร็ว
สาม สอง หนึ่ง
ปึ๊บ
ยอมแพ้ไม่ไหว ยอมแพ้ไป
ดูอา
อันนี้น่าสุดเลยนี่ ได้ได้ได้ สั่นนิด
กันครับ ไปครับ ไปขึ้นเลยครับ ไปเล่นสไลเดอร์กันครับ
เยอะแต่ดูกางเกงให้กางเกงหลุด อะไรนะ เอาใหม่ เอาใหม่
ต่อไปครับ นำโดยนาดานะครับ ไปดูอา เอ้ย สลับตลอดเลย นี่เป็นตึกนะครับ เราจะไปเล่นสไลเดอร์กัน ว้าว้า นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สไลเดอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ระวังศีรษะ เอา ต่อไปครับ โอ้ย โอ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน กล้องตามไม่ทัน โอ้ย โอ้ย นาดา เออ
ตรงนู้นนะ
หนึ่ง สอง สาม โอ้ย มองกล้อง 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 โอ้ย โอ้ย ไม่เปียก
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่นะ ฮะ ฮัลโหล อันนี้ โอ้ย
จมน้ำ
อ๋อ ถ่ายวิดีโออยู่ เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ลงไปก่อน ลงไปก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวรอ เดี๋ยว เบียร์อยู่ข้างหน้า เฮ้ย มองกล้องครับ มองกล้อง ได้หรือยัง Lagi, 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 lagi. นะ ได้ยัง หมดแล้วยัง ได้หรือยัง
ได้แล้ว
ริฟะ ริฟะ เร็ว กี่คนทั้งหมดพวกเรา หนึ่ง คนนี้ สอง ว่า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไป มองกล้องครับ เฮ้ย
สไลเดอร์ เมื่อกี้ก็อยู่ ตอนนี้ก็อยู่
เอาเร็ว นับทีละคนก่อน เร็ว เจ็ด เอ้ย พร้อม เอ้ย ปล่อย เอ้ย เร็ว มินก็เลย เดี๋ยว มิน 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 ได้มิน ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม นี่หนึ่ง อันนี้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 โอ้ย สอง อันนี้ สาม เย้ โอ้ย เบลอแล้ว โดนน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ ที่ผู้ปกครองนะครับ รอลูกๆนะครับ เล่นสระว่ายน้ำนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าคาเฟ่นะครับ นี่นะครับ อ๋อ คาเฟ่ออกแบบนาริสนะครับ วิดีโอ